หนี้ดี หนี้เสีย ขณะเขียนหนังสือเล่มนี้ ผมไม่มีหนี้สิน ในบรรดาคนที่มีองค์กรธุรกิจใหญ่เท่าผม น้อยคนนักที่จะไม่มีหนี้สินเลย ทั้งในส่วนของบริษัทและโดยส่วนตัว ผมซื้อบ้านและอสังหาริมทรัพย์ที่ลงทุนด้วยเงินสดทั้งหมด ไม่ได้ใช้ leverage ในทรัพย์สินทางการเงินอื่น ไม่มียอดหนี้ในบัตรเครดิต การไม่มีหนี้สินคือสิ่งที่ผมภูมิใจมาก ทว่ากรณีของผมจัดอยู่ในหมวดพวกสุดขั้ว และนี่ไม่ใช่เรื่องที่ควรภูมิใจในฐานะนักบริหารมืออาชีพ หากเป็นนักลงทุนหรือคนที่มีตำแหน่งบริหารจัดการทรัพย์สิน จะถือว่าเป็นคนขาเป๋ทันที เหตุผลที่ผมบริหารงานอย่างเคร่งครัดสุดโต่งเช่นแบบนี้เป็นผลมาจากการที่ผมมีบาดแผลทางใจของตัวเอง ตอนทำธุรกิจสมัยหนุ่มๆ ผมใช้บัตรเครดิตกระโจนเข้าสู่ความท้าทายอย่างไม่ยั้งคิด ในเวลานั้นเนื่องจากเช็คที่ผมจ่าย ขึ้นเงินไม่ได้ ธนาคารเลยโทรมาตามตัวบ่อยๆ ผมเครียดจัดจนผมร่วงเป็นหย่อมๆ แค่เห็นป้ายของธนาคารหัวใจก็เต้นระรัว ขวัญผวาไปหมด คล้ายกับคนที่แหย่มือลงไปในรูดินเพื่อจับกบ แต่ดันสัมผัสถูกผิวหนังของคางคกเข้า ภายหลังแค่เห็นคางคก ขนอ่อนทั่วร่างกายก็พร้อมใจลุกชูชันขึ้น ความฝังใจนั้นติดตรึงมาถึงทุกวันนี้ ธนาคารจึงกลายเป็นสิ่งน่ากลัวสำหรับผม แม้กระทั่งปัจจุบันผมก็ยังไม่ชอบไปที่ธนาคาร ถ้ามีธุระกับธนาคารจะให้พนักงานเอาเอกสารมาหาที่ออฟฟิศแทน ผมรู้ตัวว่ากลัวหนี้สินมาก เลยปฏิญาณไว้หนักแน่นว่าจะไม่กู้หนี้ยืมสินจากธนาคารอีกเด็ดขาด แต่อาจถึงเวลาแล้วที่ผมจะต้องข้ามผ่านมันไปให้ได้ โดยทั่วไปคะแนนเครดิตของผมไม่ดีนัก เนื่องจากไม่มีหนี้สินเลย ไม่เคยยืมเงินจากสถาบันการเงินใดๆ ก็เลยไม่มีประวัติใช้คืน ตลอดระยะเวลา ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา ผมไม่เคยยืมเงินธนาคารแม้แต่ครั้งเดียว จึงไม่มีประวัติให้นำมาประเมินในเชิงเครดิตได้ พอไม่มีประวัติให้ประเมิน คะแนนก็ย่ำแย่ ทว่าหากมองอีกมุมหนึ่ง ผมจะกลายเป็นคนที่มีเครดิตสูงลิ่ว เพราะธนาคารที่ดีที่สุดในสหรัฐอเมริกา เลือกที่จะส่งเอกสารเป็นกระดาษแค่สองแผ่นมาให้ผม ชายชาวตะวันออกผู้มีคะแนนเครดิตเลวร้ายที่สุด เสนอเปิดบัญชีในวงเงิน สองล้านดอลลาร์ให้กู้ยืม โดยคิดดอกเบี้ยไม่ถึง สองเปอร์เซ็นต์ อย่างไรก็ตามถึงผมจะรับมา หก เดือนแล้ว ก็ยังไม่เคยใช้อยู่ดี ในโลกนี้มีทั้งหนี้สินที่ดีและไม่ดี ตัวผมไม่เคยเข้าใกล้หนี้เสีย และไม่เคยกู้หนี้ดีมาลงทุนเพิ่ม ซึ่งในแง่ของผู้บริหารหรือนักลงทุนจะถือว่าไร้ประสิทธิภาพ แผลทางใจของผมส่งผลต่อรูปแบบการบริหารงานอย่างรุนแรง ผมกัดฟันทำธุรกิจแบบหัวโบราณ หากผิดพลาดแม้แต่ก้าวเดียวจะไม่สามารถตามคู่แข่งทัน หรือได้กำไรเท่ากับค่าเฉลี่ยของตลาดทันที บริษัทขนาดใหญ่ส่วนมากจะเน้นการสะสมเงินทุนสำรอง ขายหุ้นกู้ หรือที่เรียกว่า corporate bond เพื่อเพิ่มกำไร เพราะเครดิตคือความไว้วางใจในการใช้เงิน ผู้ใช้จึงต้องมีความสามารถในการบริหาร ผมรัดกุมเกินไปนั่นเอง ทว่าจนถึงตอนนี้ผมก็ยังไม่มีความคิดที่จะมีหนี้เสีย แต่อาจลองมีหนี้ดีเพื่อใช้ต่อยอดธุรกิจ อาจต้องลองจับคางคกดูอีกหน สมการในวิชาบัญชีคือ เงินทุนบวกหนี้สินเท่ากับทรัพย์สิน ถ้าคิดแบบผิวเผินจะไม่เข้าใจเลยว่า ทำไมหนี้สินถึงเป็นทรัพย์สินได้ หลายคนเข้าใจผิดว่าคนที่กู้เงิน สี่ร้อย ล้านวอน ซื้อบ้านราคา ห้าร้อย ล้านวอน ตอนนี้เท่ากับเขามีบ้านราคา ห้าร้อย ล้านวอนแล้ว ความจริงในทางบัญชีมีศัพท์เฉพาะมากมาย เช่น ทรัพย์สินเงินทุน และมูลค่าทรัพย์สินสุทธิ สินทรัพย์ เป็นต้น ขณะที่คนทั่วไปคิดง่ายๆแค่ว่า หลังจากจ่ายหนี้หมดแล้วก็มีมูลค่าเท่านั้นแหละ ด้วยเหตุนี้ถ้าคิดว่าหนี้สินคือเงินของคนอื่นก็ควรหลีกเลี่ยง หลังจากเรายืมเงินคนอื่น เงินก้อนนั้นจะกลายเป็นเงินของเราไปโดยปริยาย เพราะเป็นทรัพย์สินของเราแล้ว จะใช้ทำอะไรก็ได้ทั้งนั้น ถ้าสิ่งที่นำไปใช้ก่อให้เกิดทรัพย์สินอื่นๆตามมา ยิ่งติดหนี้ก็จะยิ่งร่ำรวยขึ้น เพียงแต่ห้ามลืมเงื่อนไขเด็ดขาดว่าจะต้องใช้เงินก้อนนี้อย่างถูกต้องและเหมาะสม หนี้สินถึงจะกลายเป็นหนี้ที่ดีได้ ถ้าพลั้งพลาดไปก็จะกลายเป็นหนี้เสียทันที เดิมทีหนี้สินไม่ได้ถูกกำหนดตายตัวว่าเป็นหนี้ดีหรือหนี้เสียตั้งแต่แรก มีแค่ตัวเราเท่านั้นที่เป็นผู้มอบตำแหน่งเพื่อนหรือศัตรูให้ เรามาดูวิธีสร้างหนี้สินให้เป็นหนี้ดีกันดีกว่า ข้อแรก ห้ามนำไปใช้บริโภค ใช้จ่ายอย่างขาดสติ ใช้ท่องเที่ยว หรือนำไปหมุนใช้จ่ายหนี้ก้อนอื่น การใช้เงินแบบนี้จะเรียกว่าเป็นหนี้เสียทันที ต้องมีหนี้เพื่อเพิ่มทรัพย์สินหรือกำไรให้มากขึ้น ข้อที่สอง ต้องมีรายได้แน่นอน และใช้หนี้สินก้อนนี้สร้างรายได้ที่คงที่ขึ้น ถึงจะเป็นนักลงทุนที่ดีแค่ไหน หากไม่สำรองกระแสเงินสดเอาไว้เลยก็อาจพลาดสะดุดได้ คนที่ถูกหนี้สินบีบรัดคออาจหมดลมหายใจลงได้เพราะขาดอากาศหายใจ ผู้กู้จึงควรมีความสามารถในการจ่ายดอกเบี้ยหนี้สินให้ตรงตามเวลาที่กำหนด หรือนำกำไรที่เกิดขึ้นจากหนี้สินมาใช้จ่ายแทน สุดท้ายอัตรากำไรทรัพย์สินตัวเอง Return on Equity หรือ อาร์ โอ อี จะต้องสูงกว่าดอกเบี้ยที่เกิดจากการลงทุนของตัวเอง หากกำไรจากการลงทุนน้อยกว่ากำไรของหนี้ หนี้สินนั้นจะกลายเป็นหนี้เสียทันที สมมุติว่ากู้เงินมาในอัตราดอกเบี้ย สามเปอร์เซ็นต์ ต่อปี นำมาซื้ออาคารที่ให้ดอกเบี้ย หกเปอร์เซ็นต์ ต่อปี หลังจากจ่ายดอกเบี้ยแล้วจะเหลือกำไร สามเปอร์เซ็นต์ หรือหากบริษัทผลิตสินค้าได้กำไร สามสิบเปอร์เซ็นต์ จากการกู้เงินมาขยายโรงงานในอัตราดอกเบี้ย ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่ากับว่าบริษัทได้กำไรจากการกู้ครั้งนี้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทั้งสองตัวอย่างนี้ถือเป็นหนี้ดี สรุปก็คือเมื่อผู้กู้ได้รับกำไรสูงจากดอกเบี้ยราคาถูก หนี้ก้อนนั้นจะถือว่าเป็นหนี้ที่ดี หรือจะมองง่ายๆแบบนี้ก็ได้ครับ หนี้ที่เอาเงินไปจากกระเป๋าเราคือหนี้เสีย ส่วนหนี้ที่เอาเงินมาใส่ไว้ในกระเป๋าเราคือหนี้ดี หนี้ที่เราไม่สามารถควบคุมได้คือหนี้เสีย ส่วนหนี้ที่อยู่ภายใต้การควบคุมของเราคือหนี้ดี องค์กรธุรกิจขนาดใหญ่ หากไม่ใช้หนี้สินมาหมุนเวียนแบบที่ผมยกตัวอย่างจะไม่มีทางเติบโต พวกเขาต้องจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ ได้รับการร่วมทุน หรือยืมเงินจากธนาคาร บริษัทถึงจะขยายใหญ่ขึ้นได้ คนที่ลงทุนในอสังหาริมทรัพย์เองก็ใช้หลักการนี้เช่นกัน ดังนั้นคนที่คิดว่าห้ามติดหนี้โดยเด็ดขาด เป็นเพราะเขาไม่เข้าใจบทบาทของหนี้สิน หลังอ่านหนังสือเล่มนี้ผมหวังว่าจะไม่ได้ยินใครพูดว่าหนี้สินไม่ได้แย่เท่าที่คิดนะ หนี้สินยังคงน่ากลัวเสมอครับ หากเราไม่รู้วิธีการใช้มีด มีดเล่มนั้นสามารถบาดเนื้อเราได้ แต่ถ้ารู้วิธีใช้ก็นำไปทำอาหารได้ ดังนั้นของอันตรายยังไงก็ควรใช้ด้วยความระมัดระวัง ถึงเวลาที่ผมต้องลองออกไปใช้มีดดูบ้างแล้ว